สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก้อยนะคะ ได้ทำตารางคัดภาษาจีนแบบมีที่เขียนพินอินแล้วก็คำแปลในแผ่นเดียวกันเลยนะคะ เพื่อที่จะง่ายเวลาเรากลับมาทบทวนอีกทีหนึ่ง บางคนอาจจะคัดตัวจีนอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่าพินอินอ่านอย่างไรนะคะ จะทำให้เราเสียเวลาคัดไปเปล่าๆเลย มาดูกันทีนี้ครูจะสอนวิธีการนำเอารูปหรือไฟล์ JPEG หรือว่าไฟล์ PDF นะคะ เข้าไปใน Goodnote เพื่อคัดใน Goodnote เลยนะคะ ก่อนอื่นถ้าจะให้ง่ายเลยให้เราไปในที่แอป Goodnote ก่อนนะคะ แล้วไปเปิดตรงที่ที่เราอยากจะให้ไฟล์คัดจีนตรงนั้นอยู่นะคะ ครูก้อยจะมีสร้างโฟลเดอร์เอาไว้นะคะ คือคัดจีน เดี๋ยวเราจะย้ายรูปมาที่หน้านี้นะคะ เราออกจากแอป Goodnote ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่รูปที่เราต้องการนำเข้า กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็คือรูปนี่เป็นตารางที่ครูก้อยทำขึ้นมานะคะ เราเข้าไปที่รูปและกดตรงสี่เหลี่ยม แล้วมีลูกศรชี้ไปด้านบนนะคะ เพื่อจะ Import เข้าไปในแอป Goodnote กดแล้วเราเลือกค่ะ ไปเปิดใน Goodnote ตรงด้านล่างนี่เลยนะคะ กดเข้าไปนะคะ เขาจะถามว่าเราจะนำเข้าไปที่ไหน ตอนนี้เราเลือกไว้แล้ว เราก็เลยไม่ต้องมานั่งเลือกเองทีหลังนะคะ กดนำเข้าเป็นเอกสารใหม่ได้เลย นี่มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วทีนี้เวลาคัดนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยตารางคัดทั่วไป เขาจะไม่ค่อยมีที่ให้เขียนพินอินคำแปล พอเราคัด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 ไปไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเนาะเราลองดู เราก็อาจจะเขียนตามช่องอย่างนี้นะคะ เขียนไป แล้วก็เขียนพินอินข้างล่างค่ะ นี่คุณเห็นไหมคะ พอเราย้อนกลับมาดู เอ๊ะเราจะได้จำได้ว่าคำนี้อ่านว่าอะไร แบบนี้ง่ายๆเองค่ะ อันนี้เรานำเข้ามาแค่หนึ่งหน้าใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะคัดหน้าต่อไปนะคะ ให้เรากดดึงค้างขึ้นไป เอาใหม่ ค้างฟึบนี่ มันจะ Copy หน้ามาให้เราเลย ถ้าบางคนเลือกที่จะแสดงหน้าเป็นเปิดซ้ายขวานะคะ ก็ให้เลื่อนซ้ายขวาเข้าไป แค่นี้เองง่ายนิดเดียว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย